โอ้ย พี่น้องเอ้ยลมจนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดียามเช้าๆพี่น้อง ลมแบบโห อันตรายพี่น้องเอ้ยแบบอย่างหนักเลยแหละลมส่าคนตายพี่น้อง ลมส่า ลมส่าคนหลายใจ ลมส่าคนตายหั่นแหละพี่น้อง เพราะว่า ข่าว มาหลายมื้อแล้วก็ว่าจูดตัวเองตายอยู่ฝั่งลาวนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ น้องขวัญนั่นแหละถูกรถเหยียบกำลังสิเดินทางมาลาวมันก็เลยส่าคนตายพี่น้องลมก็โชกแรง พอเพิ่นขุดนานผักเพิ่มให้ก็สิขุดขุม หมัก ถั่วหมัก แตงพี่น้องเอ้ย เรายืนอยู่ก็จนสิล้มความแรงน่ะพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ตายบ่เฮ้ย นี่นะอย่าคือบดซับอ้องาพี่หมอพี่ปอบนี่ พี่น้องโอ้ เอาขี้ไก่มาใส่เด้อ ยานางพี่น้อง ต้นนี้คือบ่เฮ็ดเฮ้ย ฮะ พอมั้ง คือบ่เอาข้างมาใส่ ยานางพี่น้อง ยานางแกงหน่อไม้ เฮ้ยหนาว อย่างามไรล่ะ คนเป็นผัวบ่ได้สิตายแล้วล่ะเออบักถั่วข้าง ข้างกันเอาอันนั้นมาใส่เอา ต้นน่ะนะ ต้นติ้ว อ้าแตกแล้วพี่น้อง มันยับมันแยบในซีรีส์ให้เบิ่งบ่ได้เข้าไป เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ผลงาน ดีแตกแล้วแตกแล้วอู้ ปลูกว่านนี่ปลูกตอนค่ำว่านนี่ ตื่นเช้ามาแตกมาเยาะมาแยะค่ะท่านผู้ชม ดีใจจัง
เจ๊ดำมันสิลงมาขุดนานพัก
<laughs> อีดำอีดำว่าวะจะเป็นได้ลายเนาะ
ขุดนานพัก
เรามาคุณงานพักเด้อขยะกินปิ่งเป็ดต้มเป็ดวะมีจ้อยพี่น้องเอ้ย สิบหอยหัวคนกิน สิบอันนี้สิหวานผักบงกับผักกาดใหญ่พี่น้อง คันบ่ใส่ผักบงกะ สิใส่ผักอ่าสลัด ในผักสลัดมาหว่านแต่ว่าอุ้ยพี่น้องเอ้ยผักสลัดน่ะโคตรยากเลยปลูกนะหว่านนะนะบ่ออก ปลูกเท่าไรซองนะออกดอกสิบกว่าเบี้ย ก็ยังไข่อยู่ฮะเอาไปบงมันก็งามค่ะเด้ อันน่ะคุ้มหมัก แตงคุ้มหมัก ข้าวโพดเอ้ยบ่แม่นหมักหมักแตงกับหมักหมักถั่ว อุ้ยลมมาลีรอพี่น้องจนนอนบ่หลับนะเมื่อคืนนี่นะนอนบ่ได้ มันแบบมันเสียงแบบมันกลัวฮอดผล เป็นทนทน มันทอบสิเอาฮอดเถียงไปพี่น้องเอ้ย สังกะสีก็จะดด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 ดอยู่หมดคืนนะสังกะสีน่ะก็ได้ มันสิเอาฮอดเถียงไปพาเถียงสะลังเถียงไปพี่น้องเอ้ยลมนะ เป็นหัวเป็นหัวตำเถียงทึบทึบ มันโหว่าซบสิมาลาวเนาะเฮ้ย <coughs>
มันอันนั้นแน่คนมันคนขาตัวตาย
กับคนขาตัวตายอยู่บ่บ่ใกล้เด้อพี่น้องในทางดำนี่แหละ เผาตัวเองตายว่าซั่น อันนี้เขาสามานะพี่น้องเอ้ยแต่ยังว่าลมสาคนตาย เขาสามาพี่น้องเอ้ย มันก็เลย ลมแห้ง ขาเจ้าของตายเป็นหนีลายว่าซั่น
บ่จัก
เฮาบ่จักเขาสามากันยังวะ
คน เขาเจ้าอันเอาราดน้ำมันเผาเจ้าของ
อันเอาน้ำมันราดเจ้าของแล้วเผาเจ้าของแล้วก็โดดเข้ากองเฟือง เขาเว้านะเฮาก็บ่จัก ก็ยังว่าเขาสามาสัตสิว่าลมสาคนตายบ่สามาสาไปฮู้หอบทีบหอบแดนแล้วก็เขาฮู้แล้วก็มันก็เซาลม เฮ้ยดอกก็นางงามเลยเฮ้ยพอมึง เห็นเยอะ เห็นบ่พี่น้องดอกเจี้ยนะ
มันขาวก็ได้นะ
ยัง ดอกเจี้ยพี่น้องโคตรงามเลย นั่นแหละเฮือนที่ยิงจ่ออยู่มันอยู่หน้าแหละพี่น้อง แต่ละมื้อนะอยู่นั่นแหละ นี่มันนั่งเขาไปซอยเฮือนดี ว่าแต่มีงานพี่น้องเอ้ย นั่งเขาไป ทุกงานแหละ งานเป็นงานศพงานดองกับคันเขาบอกนั่งก็ไปเนาะคันเขาบ่บอกนั่งก็บ่ไป บางทีไง
สว่างก็มีเนาะ
ฮะ
งานหยังก็จะ
ฮะ
ที่สว่างกับประกาศเสียชีวิตประกันภัย
สีสว่างก็ตายบ่ ซ่อนไอ้ซ่อน ไปแน่เบิ่งอ้ายหากบ่ไปน้ำอ้ายผู้อ้ายนะผู้ผู้เลาะอยู่ผู้ ผู้บักสั้น อืม บักแซนเด้อซะ ฮะคือบ่เห็นเฮ้ยมันไปสาย งามหลายล่ะคนเป็นผัวบ่ได้สิตายแล้วล่ะ รอเบิ่งสองสองสามมื้อสามสี่มื้อพี่น้องเอ้ย สิเปิดเบิ่งขอให้ออกขยะเด้อ พอมึงเอ้ยเขาว่าให้ไปบักกล้วยต้นนะ สบายดีพี่น้องครีมยังขาดอันนี้พี่น้องเอาครีมจ้ำสิวไว้ เขาแล้ว สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโอ้โห ยืนอยู่ก็สิล้มพี่น้องเอ้ยลมแห้งกระดอกกระเดี้ย หมอเขาเป็นได้ว่าบ่แม่น <laughs> หมอเขาขวำแล้วบ่ เฮ้ย อืม อาจสิไปหายายแปรตอนเช้าพอกันลงอันนั้นซะพี่น้อง พอก็ลงขุดสวนซะ สิเข้าเฮือนดีบ่มื้อนี้หรือจั่งใดฟังเบิ่งพี่น้องเอ้าคือหล่นอันนี้ หึ เหี่ยวแล้วหล่นบ่หรือจั่งใด เอาตามกินก่อนตามกินเช้าก่อน โคตรงามเลยผักบุ้งเลยพี่น้องผักอีตู่ก็บ่ออก เนี่ยมองหวานผักอีตู่เลยพี่น้องอันนี้นะ บ่ออกสองสามเทื่อหว่าน ก็บ่ออกเป็นจั่งใดบุ สิลงไปหว่านอยู่นานผักพู้นล่ะ ต้นบักมี่นี่พี่น้องบ่ได้ปลูกอันนี้แกงในมันมาแล้วเกิด งามคันคันคันบ่ปลูกนะงามเครื่องปลูกนะ คันปลูกนะมันบ่ค่อยงามจะเป็นหยังบุ โอ้ ต้นโอ้ขี้ฝุ่นต้นม่วงก็สิหักพุ่นล่ะ เป็นทึ่นทึ่นอันนี้รอพี่น้องเอ้ย ว้าใบม่วงกะ เดี๋ยวขึ้นสวยค่ะสิลงมาหากวดใบม่วงพี่น้องเอ้ย กวดทุกมื้อเช้าแลง นั่นน่ะมันสิถมหัวเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ยหลาย อย่างงามหลายล่ะคนเป็นผัวบ่ได้สิตายแล้วล่ะ งามบ่ปานนางฟ้า เบิ่งบ่ล่ะ งามพี่น้องเอ้ย แต่แม่นมักมักปลูกดอกไม้น่ะมักสุดใจพี่น้องเอ้ย บางต้นดอกแคก็หักเบิดล่ะ มักบวบก็ หลายพี่น้องเอ้ยเก็บมื้อให้ย่ามื้อนั้นก็ถุงบักใหญ่ แหน่ไผว่ามาเก็บอีดำเก็บว่าน อีดำแน่นอนเลย ยังอยู่พี่น้องค่ะหมากหนึ่ง อันนี้หมากหนึ่ง ยังหลายอยู่ ยังอยู่ทางหัวห้องน้ำ อ้าวเพิ่มอีกแล้วพี่น้องมึงแน่ ป๊าเต็มต้นเลยหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดก้นสอดไปละเจ็ดแปดเก้าหน่วยพี่น้องมึงแน่ โอ้ย มือแล้วก็มือให้ยาเจ็ดแปดหน่วยหมากหมากสุกเลยพี่น้องเจ็ดแปดหน่วยนะ ว่าหญ้าเพิ่นบ่มีต้นมะฮุ่ง บ่มีผู้ปลูกผู้พังให้กินเนาะพี่น้องอยู่กับหลานน้อย อันผู้ท้องปุ่งยังว่าหากะมาสิมาคลอด ลูกอันลุงผู้ตาอันตาบอดนั่นเด้พี่น้อง มาเบิ่งในพี่น้องลมพี่น้องได้ยินบ่ ได้ยินบ่เสียงมัน กลัวฮอดฝนเนี่ยเป็นเถินเถิน เป็นหัวเป็นหัวมาตำเทียงทึบทึบทึบ เป็นตาย้านนะพี่น้องลมนะเป็นตาย้านกว่าฝน ลมนะเป็นตาย้านกว่าทุกอย่างว่าซั่นจ้ะ มันอันตรายลมนะพี่น้อง มันเป็นลมบิดคืออยู่ในต่างประเทศเราเห็นในโทรศัพท์นะว้าย หมุนเอาหลังคาเฮือน อุ้ยโห เสียงประตูห้องน้ำมัน โรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนอ่า ห้องน้ำเก่าอยู่ใต้พู้น ไปเฮ็ดอยู่ใต้พู้นพี่น้องเสียเงินละละหลังบักใหญ่พู้ อยู่ริมปราสาทพู้พู้เด้พู้ เดี๋ยวสิรีให้เบิ่งอันเด้พี่น้องกึ่งปึ้งอยู่นะ นั่นๆๆมันดำๆกึ่งปึ้งอยู่นะพี่น้องเห็นบ่ อันนั้นแหละห้องบักใหญ่อะพี่น้อง จักผู้ใดออกความคิดเห็นไปเฮ็ดอยู่พุ่น จะได้มาเฮ็ดอยู่พี่จั่งได้เข้า ห้องน้ำเฮ็ดอยู่เหนือพี่น้องเอ้ย หัวโรงเรียนเลย อยู่หั้นน่ะห้างละละสองห้องผู้ใดพี่น้องเอ้ยหลังบักใหญ่ห้องน้ำ เบิดเงินเป็นเท่าใด ความฝันต่อไปคือสิเฮ็ดกำแพงนี่แหละพี่น้องบ่แม่นกำแพงนะลักปูนแล้วสิเอาตะหน่างมาแปะใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ความฝันคนเฮาก็อยู่ได้นำความฝันนี่แหละพี่น้องเฮ็ดไปสู้ไปมันสิเป็นของเฮาจักวันหนึ่ง เอาลักปูนมาใส่ แล้วก็ตะหน่างมาติดใส่พี่น้องเอ้ย งัวแบะเข้าบ่ได้บัดนี้เรียบร้อย มึงดูขยะนี่ปลิวมานี่สิว่าแนวใดซะพี่น้องเอ้ย เก็บเอาก่อน มันหลายคัก เก็บเอาขยะก่อน ผู้ผู้อยู่ผู้กระทงหนึ่งผู้ เงิดว่ามันเข้ามาหัวได้จั่งใดวะ หัวมีแยงนะขยะเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย เห็นขยะแล้วคันไม้คันมืออยู่บ่ได้เด้ ประมาณนี้ได้อีสายพี่บ้านะ เก็บเรียบพี่น้องเอ้ย ให้มันแปนเป่าในตาก็โอเคแหละ โอ้ยเห็นเสายามใดละเจ็บใจเด้ ยามใดสิได้เถียงใหม่เด้ เห็นเสายามใดละเศร้าใจ เป็นห่างเป็นหมาอยู่นี่แหละลูกเอ้ย แม่ก็สินอนเถียงกันปวกกินไปนี่แหละ อื้อ อ่าเบิ่งแหน่ปวกกินมาแล้วนี่พี่น้อง เบิดเลย แต่ละเช้าก็สิแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันกินเบิดเลยโห ขึ้นเบิดเลย โห <laughs> แต่ละเช้านะพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> เกินต้าน โอ้เช้านั่นก็ได้เอาน้ำมันดำๆหวดก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าที่เพียงเด้อสวยเขาก่อนสิไปหากวดใบไม้ใบตอก ล้างถ้วยล้างบวง